สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาถ่าย ต้นเก็กฮวยครับเพื่อนๆนี่ก็ของเป็นเป็นของปลูกไว้ปีที่แล้วนะครับ ก็ต้นเก่าเขาก็แห้งไปละ แล้วนี้ต้น ต้นใหม่ต้นที่เขาแตก คือที่จริงมันเป็นกิ่งเก่าครับแต่ว่าผมโน้ม แล้วผมก็กดไว้เนี่ยนะ เขาออกรากเขาก็เป็นต้นใหม่ครับ วันนี้ก็ จะตัดชำนะครับ เนี่ยครับตัด ของผมจะตัดมาเป็นลักษณะเนี่ยครับ อันนี้เป็นที่ตัดไว้แต่ไม่มีไม่มีเวลานะเพื่อนๆ แช่ไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งออกรากเลยครับเพื่อนๆเนี่ย ก็ผมก็เพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าชำ แช่น้ำไว้ก็ออกรากได้ แล้วมันไม่เหี่ยวเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะ ปักชำเลยนะ ชุดเนี้ยเดี๋ยวไล่ตัดแล้วก็ชำขยาย ก็ วิดีโอนี้ก็ มาถ่ายต้นเก๊กฮวยให้ดูครับ มาบอกเพื่อนๆว่ามันชำน้ำแล้วมันออกรากด้วยครับ วิดีโอนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ